าย เอ้าราคาดีนะสแล็กชายเก้าสิบโลรุ่นนี้แค่ สามพันเก้าร้อย เองค่ะพี่ ได้มาแค่สามลูกรวมลูกรีวิวนะ
สี่ศูนย์สี่สองศูนย์
เออ สี่สองศูนย์
เราไม่ได้
มีเหลือกี่ลูก
เหลือสาม
อืม บอเป็นอย่าง มันมีในสามลูก โอเค บอเป็นอย่างลูก มาแค่สามลูกแม่ฮูดบุคคลรีวิวไหม น่า ถ้ายังทันนะพี่ เดี๋ยวหนูรีวิวให้รอบบ่าย อยากเปิดเหมือนกัน
ต่อต่อไป
<laughs> อยากเปิดเหมือนกัน พวกแบบ Uniqlo เยอะๆอยากเปิด หกศูนย์ห้า เหลือ เหลือของป้ายไหนบ้าง เออ หกศูนย์ห้า เหลือของป้ายใดบ้าง
หมอ
อุ๊ย มันมาดูดของพี่กา หนูยกเลิกไปแล้วใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
โอเค <laughs> เออ หกศูนย์ห้า ลูกค้า หกศูนย์ห้า เหลือสี่ลูกค่ะ ตัวฮูดบุคคลนะมา สแล็กชาย ผ้าเป็นไง ขาหนาขาบางค่ะ ขาหนาขาบางพี่ เนี่ย อย่างอันเนี้ยตัวบางหมดเลยนะ มีตัวเนี้ยที่พลอยเบรกดึงขึ้นมา สแล็กชายนะ อันเนี้ยจะเป็นผ้าผ้าวู ผ้าวู เป็นงานกางเกงสแล็กผู้ชาย กางเกงทำงานผู้ชายรวมผ้านะคะพี่ แต่หลักๆคือผ้าโพลีผ้าสูทนะคะแม่ ผ้าโพลีผ้าสูท มีติดเนื้อหนาเนี่ย เนื้อหนาแบบแค่เนี้ย cotton ประมาณนี้ลูกค้านะคะแล้วก็เป็นผ้าโพลีผ้าสูทปกติเลยนะ ลูกค้าจ๋านะคะ รวมผ้านะ ราคาแค่ สามพันเก้าร้อย ค่ะพี่ พี่ลินจงสแล็กชายรุ่นนี้ สามพันเก้าร้อย ส่งร้านรีดรีดตีเก็บได้เลยนะ รีดจีบหน้าได้เลยลูกค้า แล้วก็มันจะมีตำหนิปกตินะพี่ ตำหนิเปื้อนเลอะพลอยเห็นมีอยู่ มีเปื้อนเลอะ มีขาด มีติดอยู่นะคะ ลูกค้า เป็นปกตินะแม่ แต่ว่าปกติพลอยว่าสวย จำนวนตัวประมาณเท่าไหร่ ถ้ากางเกงรุ่นแบบนี้นะแม่นะ จะอยู่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ ประมาณนี้ สองร้อยห้าสิบ บวกลบ นะคะ มันจะมีพวกแบบเลื่อนเอวได้ด้วยนะ พวกเลื่อนขอบเอวอะแม่ มี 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 มีทั้งทรงตีเกตหน้า จีบหน้า แล้วก็ไม่ตีเกตก็มี แกงานชาย ทาบแล้วบิด เอล เอส เฉย <laughs> งานผู้ชายแก งานผู้ชายนะคะ งานผู้ชายนะพี่ หนูมีแค่สามลูกนะ รวมลูกรีวิว มีแค่สามก้อนนะคะ พี่ขา เดี๋ยวให้รหัส ซี เอฟ ลูกรีวิวก่อน
ต่อเต่าเจ็ดเก้าค่ะ
ต่อเต่าเจ็ดสิบเก้าค่ะพี่ สามพันเก้าร้อย ส่งฟรี สแล็กชาย แล้วก็ลูกใหม่
กอไก่ห้าสองค่ะ
กอไก่ห้าสอง
กอไก่
ก้อนใหม่กอไก่ห้าสิบสอง ก้อนรีวิวต่อเต่าเจ็ดสิบเก้านะพี่
ครับผม
เออ แต่พลอยว่า เนี่ยดูจากชั้นผ้าแล้วอะค่อนข้างคลีนพี่ ค่อนข้างสะอาดนะค่อนข้างสะอาดอืมค่อนข้างสะอาดแต่แค่ว่าเหมือนมีมีหลุดหลุดมาเป็นเนื้อหนาสองสามตัวให้เห็น นะคะมีติดเนื้อหนาเนื้อผ้าวูอ่ะพี่แล้วที่เหลือก็เป็นพวกสแล็กบางพวกสแล็กบางราคามาแรงนะถ้าใครตามตามศูนย์สามแปดอ่ะพี่พวกสแล็กผู้ชายเกาหลีอ่ะแม่ ราคามาแรงเจ็ดแปดพันอ่ะ
ลูกรีวิวไปแล้วนะคืะ
อ ม ขอบคุณมากค่ะพี่ขอดูเสื้อพรีเมียมผู้ชายได้ไหมคะเป็นเดี๋ยวมีเปิดเสื้อยืดนะพี่เดี๋ยวมีเปิดเสื้อยืดแล้วก็เดี๋ยวโปโลเดี๋ยวพลอยมาต่อให้รอบบ่ายนะคะพี่เดี๋ยวมาต่อให้รอบบ่าย นะคะพี่จ๋าเพราะว่ารอบเช้าวันนี้คือคิวแน่นมากหนูเบิกของไปแล้วคือแบบว่าพี่สาวพนักงานหาของไม่ทัน <laughs> วันนี้ใครมาหน้าร้านอาจจะขอคนไม่รีบนะแม่น้ำมาแล้วแบบว่าพกน้ำพกพัดลมมานั่งรอกันได้มาเอาของวันนี้มารอได้อยากดูเสื้อพรีเมียมผู้ชายนะคะอยากเปิดเหมือนกันแม่เออเดี๋ยวหางานมาเปิดให้ลูกค้าเสื้อเชิ้ตก็ไม่มาเลยเสื้อเชิ้ตมาแต่ตัวสั้น รอบบ่ายน่าจะประมาณบ่ายสองบ่ายสามโมงค่ะพี่ไม่เกินนี้นะคะเดี๋ยวจะรีบเออตอนนี้กี่โมงแล้วลูก
ตอนนี้สิบเอ็ดโมงสี่สิบ
สิบเอ็ดโมงสี่สิบค่ะโอเคลูกค้ายังได้อยู่ยังได้อยู่นะสแล็กชายนะพี่สแล็กชายนะผ้าสะอาดคลีนส่วนใหญ่เนื้อบางค่ะมีติดหนาบ้างนิดหน่อยนะคะแล้วก็จะออกลายริ้วออกสีพื้นโทนเข้มนะของผู้ชายนะคะพี่โทนเข้มแต่ว่าไม่ใช่งานดำล้วนนะลูกค้าไม่ใช่งานดำล้วนออกคลาสสีนะคะ โทนแบบสว่างก็มีโทนเข้มก็มีเออ ตีเกตไม่ตีเกตคล้าเลยลูกค้าเอวกลางๆนะคะเอวกลางๆไม่ใหญ่มากน่าจะอยู่ประมาณสามสอง สามสี่ สามหกจะเยอะ เออไม่ไม่ค่อยใหญ่มากค่ะพี่ สามสอง สามสี่น่าจะเยอะไซส์ชายเอเชียนะใครอยากได้ลูกใหม่พี่ลินจงรับแล้วหรอขอบคุณมากค่ะพี่ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากเลยใครเอาก้อนใหม่รหัส ซี เอฟ อะไรนะ เอ่อกอไก่ห้าสิบสองนะคะสแล็กชายสแล็กชายลูกค้า สามพันเก้าร้อย เองราคาดีราคาดี
เหลือสองลูกนะคะ
มีสองลูกนะลูกค้าเหลืออีกสองลูกนะเพราะว่าราคาดีเลยสแล็กชายราคานี้เนื้อนี้นะเพราะว่าถ้าอย่างแต่ก่อนเคยมีสแล็กผู้ชายรุ่นถูกสุดอ่ะ สองพัน กว่าบาทแม่มันก็เป็นงานดำล้วนเลยไม่ติด